เป็นสาเหตุมันเกี่ยวขึ้นกับหยัง แบบพ่อแม่เขาแยกทางกันนี่
ຍ້ອນວ່າເພິ່ນທຸກຍາກ
เรื่องความทุกข์ยาก
ໂດຍ.
บ่ถูกกัน
ໂດຍ ຜິດມັກຜິດເລວກັນ ເລື່ອງບໍ່ມີເງິນມີຄຳນີ້ແຫຼະ.
ก็เลยต่างคนต่างไป
ໂດຍ.
แต่เพิ่นก็ยังใจดำอยู่เด้นี่ ถิ่มลูกทั้งสองเนาะ
โดย.
ไปไทยเดี๋ยวนี้นะ
ເພິ່ນໄປກັບມາແລ້ວ ຄືວ່າກັບ
ครับ สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็มาต่อพ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าทาง <coughs> เพิ่นนี่ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือเฮือนซานลานเป็ดของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่อนอยู่อาศัยเนาะ หลายผู้หลายคนนั่นแหละ โดยก็สาวนวลก็ยังบ่ได้ฮู้เรื่องราวเกี่ยวกับลูกๆหลานๆเพิ่นเนาะ ก็คือว่าทางลูกหลานเพิ่นนี่เป็นกำพร้ากำพร้อยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นหยังจึงว่าเป็นกำพร้ากำพร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดก็ทางเฮาก็ไปโอบไปลมไปดินนำน้อง แล้วก็ไปถามน้องเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ตอนนี้ก็เพิ่นอยู่อยู่ โอเค สบายดีล่ะ สบายดี ชื่อน้องหยังเนาะ
รู้
หึ
ຊື່ຮູ້ ເວົ້າດັງໆ ເລີຍ.
ຊື່ຮູ້
ดู
ຊື່ຮູ້
ดูดูบ่ เว้าง่ายๆ ดูดูบ่
ຊື່ຮູ້
<laughs> โอ้ยเนาะ เจ้าน้องก็เว้าบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอิ้นยากแท้ล่ะ
ຊື່ຮູ້ວ່າຊີ້.
ຊື່ຮູ້
ดูแล้วพอดีได้ล่ะ
ลา
โอ้ ดูดูลาลาบ่ แม่นอยู่บ่ล่ะ อายุจักปีแล้วลูก หึ
2.
12 บ่ อ๋อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไผเป็นเอื้อยเป็นน้องนี่ผู้ใดน้อ ไผเป็นเอื้อย
เฮาเป็นเอื้อย
เจ้าเป็นเอื้อย ผู้นี้เป็นน้อง
โดย
คือว่าฝาแฝดบ่
โดย
โดย เว้าดังๆ นี่เด้อลูกเด้อ
โดย
เฮียนฮอดไสแล้วลูก หึ
ป.3
ป.3 พอได้อ่านออกเขียนได้อยู่บ่
เขียนได้
โดย โดย อุปกรณ์การเรียนเด้ซะ มีครบอยู่บ่
บ่
หึ บ่ ขาดเดือหยังเลย ปึ้มโซ
โดย
คือเจ้านี่เป็นอันน่ะ ละสาวบ่หรือว่าอา
อา
อา
โดย
ถือว่าเจ้านี่เป็นคนเลี้ยงเพิ่นบ่
โดย
อันนี้บ่จะว่าเลี้ยงทั้งลูกเลี้ยงทั้งหลานน่ะ
โดย
แล้วก็ทางเอื้อย ก็เว้าง่ายก็คือแบบโรคประสาทเนาะทางเอื้อยก็เนาะ
เป็นภาษา
ถือว่าเจ้าคนเดียวดูแลเบิดเลย ว้าเนาะ ก็คือเจ้าเลี้ยงมานี่เพิ่นอายุเท่าไหร่นี่เลี้ยงหลานน้อยสองคนนี่มา
แต่บอแบะไปจนอายุ12 ปีนี่
จักเดือนบ่แบะนี่
ก็ได้ออกมาพอแต่วิทย์อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
โดย
อ้าวแล้วแม่ไปไส
แม่เพิ่นก็โตนไปธาตุพนมว่าไปเฮ็ดงาน
ไปพระธาตุพนม
โดย
เพิ่นเป็นคนลาวคือคนไทย
คนลาว
คนลาวคนอยู่กับบ้านนี้คือบ้านอื่น
คนอยู่บ้านใกล้นี่
บ้านเดียวกันนี่
บ่บ้านนิคมบ้าน
บ้านโคก
บ้านนิคมคือว่ากลายบ้านนี้ไปแม่นบ่
โดย โดยแม่นแหละ
โอ้ เออๆๆอันแลพ่อเพิ่นเด้ซะ
พ่อเพิ่นอยู่นาไป
พ่อก็คือว่าเอื้อยอันอ้ายเจ้า
โดย
เว้าง่ายๆคือได้ลูกมาปึ๊บก็คือถิ้มลูกไปเลย เออเออๆเอ้าก็ส่ำลูกเจ้าพู้นแหละซะนี่เนาะ เลี้ยงแต่ติดพระพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปัจจุบันนี้ก็ฮอด12ปีแล้ว
โดย
เป็นสาเหตุมันเกี่ยวขึ้นกับหยังแบบพ่อแม่เขาแยกทางกันนี่
ญ้อนว่าเพิ่นทุกข์ยากแหล้ว
เรื่องความทุกข์ยาก
โดย
บ่ถูกกัน
โดยเรื่องผิดมักผิดเลวกันเรื่อง บ่มีเงินมีคำนี่แหละ
ก็เลยอั่นต่างคนต่างไป
โดย
แต่เพิ่นก็ยังใจดำอยู่เดะนี่ถิ้มลูกทั้งสองเนาะ
โดย
เออไปไทยเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นไปกลับมาแล้วคือว่ากลับแล้วเพิ่นก็ไปอีกเพิ่นเอาผัวใหม่เด้
ผัวไทยบ่
ผัวคนลาวนู่น
โอ้เออๆแล้วเพิ่นได้มาเยี่ยมมายามลูกอยู่บ่
มาเทื่อหนึ่ง
มาเทื่อหนึ่ง
โดย
เอ้าแล้วซุมเจ้าก็ให้เพิ่นเยี่ยมบ่เบิ่งบ่
ก็ให้เบิ่งก็บ่ได้นั่น
เดี๋ยวทางอีหล่าสองคนได้ซะละ เห็นแม่ครั้งแรกว่าไผ หึ
ก็บ่รู้ซ้ำเราแล่นออกมา
บ่ฮู้ว่าแม่ซ้ำ
มีแต่แล่นมาถาม อัน
เพิ่นมานี่ได้จักปีแล้วมาเยี่ยมมายามนี่
อา
ซุม
แต่เพิ่นยังน้อยๆพู้นเพิ่นมาน่ะ
แต่ใหญ่โตส่ำนี้ยังบ่ได้มียังบ่ได้มาจักเทื่อ
บ่ยังมา
เออ อีหล่าก็คิดฮอดเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
บ่
เออบ่คิดฮอด เพราะหยังล่ะ เพราะหยังบ่คิดฮอดเพิ่น รู้บ่ว่าเพราะหยัง
ว่าได้ไหมลูก
อ่านบ่ฮู้ซ้ำบาด เพราะเฮาบ่มีความผูกพันกับเพิ่นแม่นบ่ เพิ่นบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เบิ่งเฮา ไผเป็นแม่เจ้าคุมื้อนี้ ฮะ อาบ่ อ้าวบาดนี้
ว้าวได้ไหม
ยิ้มอย่างเดียวบาดนี้
ว้าวได้ไหมลูก
อืม
เฮ้ย
บ่จัก <laughs> เพิ่นก็บ่ค่อยเว้าเก่งเนาะหรือว่าอายกล้องบ่ลูก อายกล้องบ่ บ่อายเว้าออกเลยจั่งเทื่อเพิ่นผ่านช่องของเอื้อยไปแล้วเพิ่นเห็นก็มีเว้าไปเลย บางทีเพิ่นคิดได้ตอนเพิ่นไปคิดบ่ได้เดะล่ะ เออ ปัญหาตามืดคือเพิ่นว่าแหละเนาะมันแบบกุ้มมาแล้วมันบ่ได้คิดหยังเนาะอยากไปอย่างเดียวแม่นบ่
อืม
อืม ไปแต่ละมื้ออีหล่าขี่หยังไป
อยากย่าง
ย่างคุมื้อ
มาขี่รถแม่
มาก็ย่างไปก็ย่าง อืมรถถีบบ่มีบ่ล่ะ
บ่
โอ้
อืมบ่
บ่มีเนาะ เอานำเรือนนี่บ่มีมอเตอร์ไซค์ขี่บ่ซั้นน่ะ
มีก็เป็นของพี่อ้ายเพิ่นเด้อเพิ่นก็ไปเวียกเพิ่นไป
เออรถคันเดียวบ่
โดย
อื
มีรถจักรคันเดียว
ม เพิ่นก็บ่ได้ไปรับไปส่งหลานสองคนบ่
โดยเพิ่นก็ไปเวียกเพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลา
อื มมีแต่เจ้าหั้นแหละเนาะ
โดย คันมื้อใด
เพราะว่าเห็นเพิ่นนั่นยืมรถสาวนวลไปเอาหลานสองคนมาพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยสาวนวลก็เลยถามเนาะ อืม อีหล่าอยากได้อยู่บ่รถถีบน่ะ
อยาก
อยากได้ขี่เป็นอยู่บ่ล่ะ
ได้
ฮะ
บ่
บ่ <laughs> โอ้ถ้าขี่บ่เป็นก็ต้องพารถล้มแล้วซะ
อยากได้มาเรียน
บ่ย้านล้มบ่ขี่บ่เป็นนี่ คือว่าอยากได้ขี่บ่เป็นน่ะ
เพิ่นว่าอยากได้มาเรียนครับเพิ่นว่า
เออ ก็คือง่ายๆก็ฝาแฝดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ชื่อดูดูด้าด้า <laughs> ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็เอิ้นยากอยู่เดะนี่
น้ำกับมั่ง
อืมโดยๆ คืออีหล่าอันชุดนักเรียนมีจักชุดลูก
ชุดเดียว
ชุดเดียวนี้ ถือว่าใส่วันจันทร์ฮอดวันศุกร์บ่ อ้าว
วันอาทิตย์วันเสาร์
ฮอดวันอันเสาร์แล้วจั่งซักเทื่อหนึ่ง
โดย
ป๊าโตมันบ่เหม็นบ่ล่ะ หือ อ่ะบ่เหม็นเหม็นก็จำเป็นแหละเนาะมันชุดเดียวเนาะ เออถ้ามันเปื้อนเด้ซะ
ซักตอนแลง
ซักตอนแลง
โดย
ถ้าบ่แห้งมันเปียกก็นุ่งไปเลย มันแห้งคาโตเนาะ
โดย
โอ้ยพ่อพี่น้องเพิ่นก็เว้ายังบ่ค่อยเก่งเนาะยังบ่ลึกพ่อพี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นนี่เป็นฝาแฝดเนาะได้อายุ12ปีพ่อพี่น้องก็คือทางแม่เพิ่นป้าตั้งแต่ ติดผ้าอ้อมนะภาษาลาวก็เนาะ แบบยังน้อยเบเบาะอยู่แหละออกกำออกไผแล้วถือวันนี้เลยแม่นบ่
โดย
โอ้ยเนาะ ก็เพิ่นก็ได้ร่ำได้ลาอยู่บ่
บ่มีแต่ว่าไปเฮ็ดงานแล้วก็ไปเลย
ว่าไปเฮ็ดงานแล้วก็ไปเลย
แม่น
ไอ้ล่ะถ้าว่าอีหล่าอยากเว้านำแม่นี่คิดอยากเห็นหน้าเพิ่นอยู่บ่
บ่
บ่อยากเห็นนี่
โดย
โอ้ยคือใจแข็งแท้เนาะ <laughs> บ่อยากเห็นหน้าแม่อีกเลย เอ้า อยากเห็นว่าหน้าตาเพิ่นแบบใดคือเฮาอยู่บ่ว่าซะ บ่คิดบ่ โอ้หน้าตารูปร่างเพิ่นเดะ
ไข้เดียวนี่แหละ
โอ้
ผู้นี้ยังคือเลยแหละ
<laughs> ผู้ใดผู้กกนี่
เออ
พ่อเจ้าเด้สละเฮ็ดหยังคุมื้อนี่
ก็ไปหากิน
หากิน
โดย
หากินหาอยู่มาเลี้ยงเจ้าบ่
โดย
เออ <laughs> คือเรียนนี่ก็คือสิเก่งอยู่บ่
เก่ง
โดย
ด้านได้บาง10คะแนน
เรียนหยังน่ะเป็นหนังสือหรือว่าเป็นตัวเลข
หนังสือ
หนังสือ เออเนาะ คือว่า หัดเขียนเก่งเรื่อยๆหั้นล่ะสิได้สละไปมื้อหน้าเนาะ อ่านเออว่ะแล้วน้อง <laughs> น้องผู้กินนมมันว่าเออว่ะ โอ้ยเนาะ เนาะได้อัน เป็นคนเลี้ยงดูพ่อพี่น้องเอ้ย ก็จนว่าได้ร่ำได้เรียนเนาะ
โดย
จนฮอดป.3 แล้ว คิดในใจล่ะอยากเรียน จนจบพู้นบ่
โดย
ถ้าจบแล้วเรียนอยากเป็นหยัง หึ
โอ้
เป็นหยังเลย
อยากเป็นหยังก็บอกเพิ่นแหละ ยังอาย
โอ้อายบ่ถามนี่ ฮะ อีในมันกล้องพี่
ลุละ
จัก
ยอมรับ
ฮะบ่จักเออ เพิ่นก็อายเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้เอื้อยนี่ได้ใช้ได้เด้นี่เนาะล่ะ สมมุติว่าเจ้าเรียนจบนี่ล่ะอยากเป็นหยัง คิดดู เป็นครูอยากเป็นแพทย์หรือเป็นทหารเป็นตำรวจ
ตำรวจ
เป็นตำรวจ อ้าวน้องเด้ซะ
รู้คือกัน
อยากเป็นคือกัน
โดย
โอ้เนาะเป็นคนละอย่างบ่ได้บ่ บ่ได้ โอ้มักแบบเดียวกันพ่อพี่น้องเอ้ย
สองคนนี้เขา เป็นหยังอยากไปนำกันได้เขาบ่ได้ปะกันได้
เอ อ
คันผู้หนึ่งเป็นไข้นี่ก็
ไข่นำกันแม่นบ่
ทันนำกัน
เออ
แต่เขาเบิ่งกันได้เวลาเจ็บเป็น
อือๆๆๆ
ถ้าผู้นี้เอื้อยเป็นไข้นี่ก็
เขาเอิ้นว่าขวัญเดียวใจเดียวเนาะ
อือ
เพราะว่าแยกร่างก็ได้ชื่อ อืม มีจังว่าพาแฝดพ่อพี่น้องเอ้ย อยากได้คือกันอยากเป็นนี่เป็นหั้นก็เป็นคือกันเนาะ
อันนี้
อืมโดย
สูสีก็บ่มี
ไอ้ล่ะไปโรงเรียนแหละอันใช้เงินใช้คำเท่าใดแต่ละมื้อ หึ
เทื่อละ2,000 3,000 4,000
เทื่อละ2-3,000 กีบ อืม ไผเป็นคนให้อาบ่
บ่ถือ
หยังก็
แม่ แม่เฒ่า
แม่เฒ่าแต่แม่เฒ่าตอนนี้แม่เฒ่าอยู่ไส
อยู่นา
อยู่นาอื
เอิ้นย่าแล้วว่า
ม เออแม่เฒ่า
ย่า
เออแม่ตู้ก็ได้เนาะแม่เฒ่าก็ได้
หากเขาส่วนหลายเอิ้นแม่ใหญ่
อืมโดย อ่ะคืออีหล่าก็คือสิเว้าบ่เป็นเนาะ มามันน่าถามให้มันเก่งกว่านี้เด้อล่ะเด้อ จะได้ตอบถูกเนาะ ถ้าผู้นี้แบบบ่ได้เจาะหูเด้อว่าแนวใด
เจาะคือกัน
เจาะคือกันเนาะ
แต่ว่า อยากตัด
อืมอืมๆ ก็คือทางเพิ่นก็เพิ่งมาแต่โรงเรียนพ่อพี่น้องเนาะตอนนี้ก็กำลังอยู่ ประมาณ 4-5 โมงแลงเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ทางอีหล่าก็คือสิไปหาอาบน้ำอาบในแล้วลูกเนาะ ดานึ่งข้าวนึ่งน้ำก็เป็นอยู่แล้วว่า
เป็น
เป็นเนาะ จะได้ช่วยอานึ่งข้าวนึ่งน้ำรอบแลงเลย ถ้ามีหยังมาหน้ามาในก็สิมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อล่ะเด้อ เออเอา สบายดีอ่ะสบายดีอ่ะ
สบายดี
โดยอ่ะสบายดีเด้อทางอาเนาะ
ไปเลย
สิได้อำลาพาจะจะเล็บมานี่ อ่ะโอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางสาวนวลก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็บ่ค่อยคุยเก่งปานใดเนาะก็เท่าที่สาวนวลรู้นี่ก็แม่เพิ่นขอไปทำงานอยู่กรุงเทพเนาะก็คือว่าความจนนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยความจนที่ขาดเขินในครอบครัวนี่แหละเนาะลาลูกไปตั้งแต่ อยู่กำอยู่ไผพุ่นล่ะพ่อพี่น้องก็ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ ข่าวคราวหยังเลยแบบไปบ่ได้ร่ำได้ลาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยกระทั่งอาเพิ่นเป็นน้องสาวพ่อเพิ่นนี่ก็เลี้ยงเพิ่นตั้งแต่อายุ ยังบ่มีอายุเลยพ่อพี่น้องเนาะเบะเบาะหั้นแหละยังติดพลายแหละจนว่าใหญ่จนฮอด12 ปีพ่อพี่น้องเอ้ย
เรียนบ่เก่งพี่น้อง
โดยกระทั่งเพิ่นก็ บ่มีรถถอดรถถีบเนาะไปแต่ละมื้อคือแบบ ไปก็ย่างมาก็ย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากช่วยชูอุปถัมภ์ทางน้องเพิ่นเนาะการร่ำการเรียน หรือว่าเรื่องรถจักรยานรถถีบเฮานี่แหละเนาะเพื่อได้ไปร่ำไปเรียนก็ส่งเสริมเพิ่นได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ทุกทุกท่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็ติดต่อพัวพันทางสาวนวลได้ทาง ID LINE Facebook เนาะหน้าจอเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ